สะใภ้ใหญ่สกุลหนิงบทที่ยี่สิบเอ็ด ราตรีอันตราย ตลอดหลายวันมานี้ ขบวนรถม้ารอนแรมอยู่กลางป่า เจอมรสุมมากมาย ทั้งพายุฝนโหมกระหน่ำ ทั้งลมหนาวพัดผ่าน จนเลือดในกายแทบไม่ไหลเวียน และยังมีแสงแดดยามกลางวันที่คอยแผดเผาผิวกาย ร่างกายที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายวันนี้ ทำเอาพวกเขาแทบจะไปต่อกันไม่ไหว เส้นทางสี่พันลี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ฮูหยิน พวกเราต้องค้างคืนกันในป่า เจ้าค่ะ ข้าจะระวังไม่ทำให้พวกท่านต้องลำบาก คืนนี้องครักษ์จะจัดเวรยามคอยคุ้มครองความปลอดภัยให้พวกเรา เจ้าหลับให้สบายเถิด จิ่วเอ๋อร์ จากนั้นท่านเก้าท่านสิบที่กางกระโจมเสร็จแล้วก็เรียกเจ้านายของเขาเพื่อไปดูที่พักที่เตรียมไว้ นายน้อย ฮูหยินน้อย ข้าเตรียมกระโจมที่พักให้พวกท่านเรียบร้อยแล้วขอรับ ขอให้ท่านสองคนพักผ่อนกันตามสบาย พวกเราขอตัวก่อน ขอบใจพวกท่านทั้งสองคนมาก ยินดีขอรับ ท่านเก้ากล่าว จากนั้นหนิงเฟิ่งก็พาลู่จิ่วเข้าไปในกระโจม ซึ่งภายในมีขนาดเล็กมาก แรกๆลู่จิ่วจินตนาการลักษณะของกระโจมเอาไว้ว่าหน้าตาคงคล้ายกับชนเผ่ามองโกล เป็นกระโจมสีขาว แต่กระโจมของท่านเก้าท่านสิบไม่ใช่แบบนั้น ลักษณะจะเล็กกว่า ตอนเดินเข้าไปต้องก้มตัวลงเล็กน้อยสำหรับคนตัวสูง ส่วนลู่จิ่วนั้นเดินเข้าไปง่ายๆสบายๆ เพราะส่วนสูงไม่มาก ยอดกระโจมเป็นทรงกระบอก ปลายมน ที่พื้นจะปูรองด้วยผ้าและทับด้วยที่นอนอีกชั้น เป็นกระโจมนอนเหมาะสำหรับคนสองคน ท่านพี่ ข้าขอตัวนอนก่อน รู้สึกเหนื่อยมากเลยเจ้าค่ะ หากมีสิ่งใดที่ข้าพอจะช่วยท่านได้ รบกวนปลุกข้าได้เลยนะเจ้าค่ะ ไม่เป็นไรฮูหยิน เจ้านอนให้สบายเถิด เรื่องผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าไว้เป็นหน้าที่ของข้าเอง ข้าไม่เกรงใจท่านแล้วนะเจ้าค่ะ จากนั้นลู่จิ่วก็ล้มตัวลงนอน ไม่นานเสียงลมหายใจเริ่มสม่ำเสมอ ซึ่งนั่นหมายถึงกำลังหลับสนิทเหมือนเด็กน้อยน่ารักน่าเอ็นดู จนสามีต้องยื่นมือไปลูบศีรษะเบาๆด้วยความรักใคร่ เมื่อหนิงเฟิ่งเห็นว่าภรรยาสาวนอนหลับสนิทแล้ว ก็หันมาจัดการกับธุระส่วนตัว ผลัดเปลี่ยนชุดใหม่ออกทันที และล้างหน้าล้างมือล้างเท้าให้สะอาด ก่อนนอนลงข้างๆภรรยาของตัวเอง เมื่อถึงเวลาก็เอนตัวลงนอนและสวมกอดเธอเอาไว้ หลับตาเห็นภาพเรื่องราวที่ผ่านมา ก็รู้สึกเสียใจที่พานางมาลำบาก เพราะเขาคิดว่าคุณหนูตระกูลใหญ่คงถูกเลี้ยงดูมาอย่างทะนุถนอม ทนตรากตรำนอนค้างอ้างแรมกลางป่าคงมิได้ ฮูหยิน ข้าขอโทษที่พาเจ้ามาลำบาก ที่นอนนี้คงไม่นุ่มสบายเหมือนที่จวนเรา อดทนอีกนิดนะ ฮูหยินคนเก่ง และหนิงเฟิ่งก็จูบไปที่หน้าผากของหญิงสาว กลางคืนดึกสงัด บรรยากาศเงียบผิดปกติ หากมองจากมุมสูงจะเห็นเพียงกระโจมหลังเล็ก ท่ามกลางหุบเขาแห่งนี้ ยิ่งดึกยิ่งหนาวเย็น ทำให้หนิงเฟิ่งลืมตาขึ้นมาและคลายเสื้อตัวหนาชั้นนอกมาสวมใส่ให้ภรรยา เขาสวมทับให้เธอเพิ่มอีกชั้น แม้ร่างกายจะอยู่ในผ้าห่มแล้วก็ตาม เขาคุ้นชินกับสรีระของเธอจนรู้หนักรู้เบา เพื่อไม่ทำให้เธอตื่นขึ้นมา แล้วก็กอดรัดร่างของนางเอาไว้ ไม่ให้นางนอนดิ้นหลุดออกจากผ้าห่มผืนหนานี้ไปได้ ขณะที่กำลังจดจ่ออยู่กับนาง ทันใดนั้นเองก็มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นที่ด้านนอกกระโจม เสียงฝีเท้าของคนกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งกำลังคืบคลานเข้ามาหาพวกเขาเรื่อยๆ ท่านหนึ่งถึงท่านสิบที่คอยคุ้มกันอยู่บริเวณรอบกระโจม รับรู้ถึงไอสังหารรอบทิศทาง ดวงตาสีแดงมากมายจ้องมองมาที่พวกเขาท่ามกลางความมืดมิด พี่ใหญ่พี่รอง ไอสังหารแรงกล้ามาก ระวังตัวด้วย เสียงน้องเล็กจากท่านสิบส่งเสียงเตือนพี่ๆให้ระวังตัว เนื่องจากเขาเป็นผู้มีประสาทสัมผัสไวที่สุด จากระยะที่ยืนอยู่ไกลออกไปไม่เกินสิบลี้ มันใกล้มากและเคลื่อนตัวได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ต้องเป็นห่วงน้องเล็ก พี่ใหญ่พร้อมฝากน้องรองคุ้มกันนายน้อยกับฮูหยินน้อยให้ดี ขอรับพี่ใหญ่ เสียงท่านหนึ่งยังไม่ทันจบ กลุ่มโจรยอดฝีมือก็เข้าจู่โจมมาอย่างรวดเร็ว โดยที่ท่านหนึ่งเตรียมตั้งรับกระบวนท่าเอาไว้ได้ทันท่วงที จังหวะเพลงกระบี่เข้าฟาดฟันกันเสียงดังก้องป่า ทำให้ฮูหยินน้อยตื่นขึ้นมาจากอ้อมกอด ซึ่งขณะนี้หนิงเฟิ่งผู้มีกำลังภายในแข็งแกร่งก็รับรู้ถึงไอสังหารที่กำลังมุ่งเข้ามานานแล้วเช่นเดียวกันกับท่านสิบ อย่างไรก็ต้องจัดการพวกมันให้หมดก่อนที่จะเข้ามาถึงตัวหญิงสาวอันเป็นที่รักของเขา บทที่ยี่สิบสอง ปกป้องภรรยาอีกครั้ง เสียงปะทะกันดังขึ้น เหล่าองครักษ์กำลังต่อสู้กับมือสังหารอย่างดุเดือด แรงโจมตีมหาศาลของท่านสิบ ปลดปล่อยพลังขั้นสุดเข้าโจมตีคู่ต่อสู้อย่างรวดเร็วและทรงอานุภาพ กลุ่มมือสังหารในตาสีแดงนอนตายเกลื่อนพื้น แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีกลุ่มมือสังหารเพิ่มจำนวนเข้ามาอีก ทำให้ท่านเก้าต้องปลดปล่อยพลังออกมาช่วยน้องอีกแรง ท่านเก้าสาดพลังพร้อมกระบี่เข้าจู่โจม คราวนี้มือสังหารตายเพิ่มจำนวนขึ้น ส่งกลิ่นคาวเลือดฟุ้งไปทั่วบริเวณ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ด้านหลังป่ามีดวงตาสีแดงค่อยๆออกมาอย่างมากมาย และรวมตัวกันต่อหน้าท่านเก้าท่านสิบ จนพี่ชายคนอื่นทนดูน้องชายของตัวเองไม่ไหว เคลื่อนตัวออกมาช่วยผนึกกำลังเพิ่มอีกแรง ท่านสี่ ท่านห้า ท่านหก ท่านเจ็ด ท่านแปด ผนึกกำลังสร้างค่ายกลขึ้น กลายเป็นเกราะใส ล้อมรอบทุกคนเอาไว้ และให้ท่านเก้ากับท่านสิบใช้พลังเข้าจู่โจม กลุ่มคนเหล่านั้นล้มตายจนหมด แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ผู้นำสูงสุดของกลุ่มมือสังหารออกมาจากที่ลับ เผยตัวตนให้ทุกคนได้เห็น คารวะท่านผู้นำ เหล่าบรรดาสาวกต่างก้มตัวคารวะผู้นำสูงสุดของพวกเขา ทุกสายตาจับจ้องไปที่ใบหน้าของหนุ่มหล่อคนหนึ่ง ดวงตานิ่งไม่สามารถคาดเดาความคิดเขาได้ หนิงเฟิ่งเดินออกมาจากกระโจมขาว ใช้วิชาตัวเบาลอยตัวเข้ามาท่ามกลางเหล่าองครักษ์ โดยยังคงให้ท่านหนึ่งท่านสองอารักขาฮูหยินน้อยเอาไว้ ส่วนเขาจะออกมาดูใบหน้าท่านผู้นำกลุ่มมือสังหารคนนี้เสียหน่อย และเมื่อสบโอกาสจึงได้เอ่ยขึ้นว่า ท่านคือผู้นำกลุ่มมือสังหารนี้ใช่หรือไม่ เหตุใดถึงบุกสังหารพวกข้าในยามวิกาลเช่นนี้ หนิงเฟิ่งกล่าว ท่านคงเป็นนายน้อยสกุลหนิงสินะ หัวหน้ามือสังหารกล่าว ใช่ เป็นข้าเอง ข้าคือผู้นำหุบเขาแห่งนี้ พวกเจ้ามีสิทธิ์อันใดถึงบุกรุกเข้ามาในเขตของข้า ใครกล้าเข้ามาก็อย่าหวังจะได้ออกไป เจ้าหุบเขากล่าว ข้าเพียงใช้พื้นที่หุบเขานี้เป็นเส้นทางผ่านเพื่อเดินทางไปยังเมืองอื่นเท่านั้น มิได้ทำลายหรือยึดครองพื้นที่นี้เสียหน่อย ท่านลงมือหนักไปหรือไม่ หนิงเฟิ่งถามต่อ หุบเขานี้เป็นสิ่งล้ำค่า และเป็นที่หมายปองของแคว้นอื่น เพื่อให้เข้าไปอยู่ใต้อานัต แต่สำหรับพวกเราไม่ต้องการเช่นนั้น และข้าไม่ไว้ใจคนนอก โดยเฉพาะพระประยุรญาติของฮ่องเต้อย่างเช่นพวกท่าน ข้าว่าท่านเข้าใจผิดแล้ว ฮ่องเต้แคว้นเราทรงมีน้ำพระทัยกว้างขวาง เจ้าเมืองแคว้นน้อยใหญ่ยอมเข้ามาพึ่งบารมีพระองค์ท่านด้วยใจสวามิภักดิ์เอง มิได้บังคับแต่อย่างใด ข้าว่าพวกเราคุยกันสักหน่อยเถิด หากเป็นเช่นนั้น ข้าขอเชิญท่านเข้าไปพักในหุบเขา คงต้องใช้เวลาพูดคุยกันนานเสียหน่อย ได้ โปรดรอสักครู่ ข้ายังมีภรรยาอีกคนรออยู่ จากนั้นหนิงเฟิ่งก็พุ่งตัวเข้าไปในกระโจม เข้าไปอุ้มภรรยาสาวออกมา ปรากฏสู่สายตาของทุกคน ความงามน่าทะนุถนอมของลู่จิ่วทำเอาเจ้าหุบเขาตกตะลึง แล้วก็รีบเก็บอาการ แต่ก็ไม่พ้นสายตาของหนิงเฟิ่งที่แอบสังเกตเห็น ตามข้ามา เพื่อให้ทุกคนตามเขาเข้าไปยังที่พักด้านใน ระยะทางที่รถม้าแล่นผ่านเข้ามาเป็นเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย ซึ่งเป็นเส้นทางลับมุ่งหน้าสู่คฤหาสน์หลังใหญ่ท่ามกลางหุบเขาลึก ถูกปกคลุมและรายล้อมไปด้วยพืชพรรณน้อยใหญ่ ผู้คนภายนอกไม่รู้ด้วยซ้ำว่ายังมีคฤหาสน์หลังใหญ่ตั้งอยู่ เป็นที่ลึกลับจริงเสียด้วย หนิงเฟิ่งกล่าว แน่นอน เชิญท่านพาฮูหยินน้อยเข้าไปพักในคฤหาสน์ก่อน ราตรีนี้ยังอีกยาวไกล ขอบคุณท่านมาก หนิงเฟิ่งกล่าวขอบคุณ และในคืนนี้ก็มีที่พักดีๆให้ภรรยาได้หลับนอนอย่างสะดวกสบายไปอีกหนึ่งคืน